สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ด้วยกันกับเกม Amikin Survival ครับผม ก็คือเป็นเกมแนวจับโปเกมอนนะทุกคน ผมจะพยายามไม่พูดถึงเรื่องโปเกมอนนะครับ แต่มันสไตล์คล้ายๆกันนะครับผม เป็นเกมแนวสร้างบ้าน craft ของนะครับ แล้วก็สำรวจแผนที่ต่างๆ แล้วก็จับสัตว์เลี้ยงน่ารักแบบนี้เลยนะครับ โดยการใช้ลูก Amikin นะครับผม ปาเข้าใส่ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมนี้กันเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมดูแล้วจะให้ผมเล่นต่อหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ เข้ามาตอนแรกเนี่ยเกม craft ของเราก็ต้องเก็บทรัพยากรนะนี่แบบนี้เลยนะ ผมก็จะเก็บทรัพยากรนะครับ ตัวตัดตัวแรกน่ะเราเลือกตั้งแต่ต้นเกมแล้ว เพื่อนๆเข้าเกมปุ๊บเนี่ยก็จะสามารถเลือก เอ่อตัว Amikin เนี่ย ให้เราใช้นะสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยนะครับเกมนี้จับได้เรื่อยๆนะทุกคนจับได้ทั้งแผนที่เลยนะครับ แทบจะไม่มีตัวอะไรที่เราจับไม่ได้นะนะครับ ก็ต้องเก็บเวลเก็บอะไรขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะประมาณนี้เลยนี่ครับ พอเราเล่นไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยภารกิจมันก็จะให้เรา craft โต๊ะทำงานครับนะผมจะเรียกตามเป็นชื่อลักษณะที่ใช้แล้วกันนะจะไม่ได้เรียกตามชื่อในเกมนะครับโต๊ะทำงานเตาหลอมอะไรพวกนี้นะครับแต่ละเกมชื่อมันก็อาจจะแตกต่างกันหน่อยแต่วิธีการใช้มันก็คล้ายๆกันนะครับ แบบนี้เลยก็เป็นเกมสไตล์มุมมองด้านบนนะครับเสียดายนิดนึงนะว่าเป็นมุมมองด้านบนนะครับถ้าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือที่สามเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับมันเป็นเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Palworld นะครับใน พี ซี นั่นเองนะ ก็เป็นที่โด่งดังมากๆนะครับสำหรับ Palworld นะครับเกมตัวนี้ทำออกมาก็น่าเล่นครับแผนที่ก็ดูสบายตานะครับผมประมาณนี้เลย นะครับพอสร้างโต๊ะคราฟมาแล้วปั๊บก็แน่นอนแล้วครับ ต้องสร้างขวานแล้วฮะนะครับบรรดาของใช้ต่างๆนี่ครับ ตัวสัตว์เลี้ยงนะครับที่เราเก็บมาได้นั้นเราสามารถที่จะ อ่าเลือกไว้ใช้ต่อสู้กับเราหรือเอาไว้ใช้ทำงานในบ้านก็ได้ด้วยนะเป็นเกมที่น่ารักครับผมความจำเนี่ยไม่เยอะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยสามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับเสียดายนิดเดียวครับมันต้องเล่นคนเดียวไง นะครับผมก็เลยนำมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกัน part นี้เป็น part แรกนะครับ ก็จะเล่นจนกว่า นะครับมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายนักนะครับแผนที่ก็ค่อนข้างกว้างแต่ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับเล่นง่ายนะครับมีภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเดิน quest กันต่อนะครับเก็บนู่นเก็บนี่ครับ นะ นี่ครับตัดต้นไม้ครับแม่ นะครับใช้ได้เลยนะครับเล่นเพลินๆสบายๆนี่ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรเลยนะ แบบนี้ครับ ตัดไม้สักหน่อยปึ๊บปึ๊บเก็บทรัพยากรครับ แต่เกมนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ย อาจจะกระเป๋าเล็กไปหน่อยแล้วก็เจาะกล่องเก็บของอะไรต่ออะไรพวกนี้เก็บของได้น้อยนิดนึงนะ นะครับไป แบบนี้เลยนี่ดูแผนที่ครับ นี่แผนที่ก็ค่อนข้างกว้างใหญ่พอสมควรนะครับ แต่เวลาไปเดินจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะนะครับ ไปตามเลเวลไปตามเลเวลคาดว่าในอนาคตนะครับ น่าจะมีแผนที่เพิ่มเติมขึ้นมาแน่นอน เพราะอันนี้อย่างที่บอกครับ มันเป็นเกมเปิดใหม่นะทุกคนนะครับ เปิดได้ไม่นานนี่ครับ นี่ก็เป็นบริเวณบ้านของเราและฐานของเรานั่นเองครับ เก็บเศษโลหะเศษไม้ไปเรื่อยครับ แบบนี้เลย นี่ตัวเมกินอีกตัวหนึ่งน่ารักนะครับอ้อแล้วลืมบอกไปว่าเกอ่ามีการเอ่อแยกธาตุนะครับ สัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยครับผม เกิดการจามขึ้นมานิดนึงนะแม่จามมันกลางคลิปแบบนี้เลยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ นี่ฮะครับของครับ โต๊ะโอ้กว่าจะทำเป็นขั้นสองได้นี่ก็ใช้ของหายากเหมือนกันนะนะครับ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาสร้างโต๊ะเอ่อทำงานต่อนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ เกมนี้นี่มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะนะครับ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ตอนแรกๆเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องวางเป็นระเบียบก็ได้นะครับ สร้างสร้างไปก่อนตาม quest นะครับ มันสามารถโยกย้ายได้นะครับ เกมนี้โยกย้ายได้นะครับ และนี่ครับ การเติมการอะไรก็มีให้นะ ราคาไม่แพงครับสำหรับสายเติม ถ้าอยากได้สัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ เก่งๆอะไรมาใช้ก็เติมได้นะครับ ส่วนผมเองก็ตอนนี้เล่นไปก่อนครับ ยังไม่เติมนะนะครับ แต่มองๆไปแล้วล่ะนะครับ มีน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมจะเติมครับ เดี๋ยวถ้าเติมแล้วผมจะบอกนะว่าเติมอะไรไปนะครับ นี่ฮะ สร้างต่อเลยนะครับ แม่เวลาเล่นเกมแบบ Survival แบบนี้นะครับ ผมอาจจะค่อนข้างละเอียดเรื่องการวางของเรื่องอะไรหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ จะพยายามทำคลิปให้กระชับมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ความยาว ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ย แต่ผมถือว่ามันกำลังดีนะ มันจะช่วยทำให้ดูแบบเพลินๆไงนะครับ แล้วผมก็จะลงคลิปเกมนี้นะครับ Amikin Survival เนี่ย ให้พยายามจะลงให้ทุกเช้านะทุกคนนะครับ ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ จะลงให้ทุกเช้าตอนหกโมงเช้านะครับ จะได้ดูก่อนไปโรงเรียนไงทุกคน เออ แล้วช่วงเย็นก็จะเป็น War Robot แล้วก็การ stream เกมต่างๆนะครับ ไป นี่ครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะว่าเราสามารถ อ่า น้องสัตว์เลี้ยงของเรานั้นจะมาช่วยเราทำนะครับ เขาจะมีหน้าที่นะครับ ระบุไว้แต่ละตัวนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างเนาะนะครับ เราก็ต้องใช้ให้ถูกตัวครับ นี่แบบนี้เลย แม่ได้โต๊ะมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูซิว่าโต๊ะนี้ทำอะไรได้บ้างนะ กดเข้าไปดูนะครับ เนี่ยยึกยักยึกยักกันหน่อย ไม่รู้วางผิดด้านหรือเปล่า แต่ก็วางไว้ก่อนครับ ดูไม่ออกเลยจริงๆนะครับแหมและช่วงนี้ฝนก็ตกตลอดนะครับ ตอนที่ผมพากอยู่นี่ฝนก็ตกนะนะครับ ก็หวังว่า อ๋อ ตัวนี้เป็นกระบองครับผม อ่า ซากนะครับ กระ อ่า กระบองเก็บซากนะครับ สิ่งของต่างๆนะครับ เอาไว้ทุบไว้ตีเก็บของนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราก็สร้างกันเลยครับ เพราะว่าอุปกรณ์วัตถุดิบเรามีครบนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ เล่นตอนแรกๆก็คือทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับ นะแบบนี้เลย ดูรายละเอียดกันหน่อยกำลังสร้างแบบนี้ครับนะใช้เวลาไม่นานครับ ในขณะที่สร้างอยู่เราก็สามารถออกไปเดินทำนู่นทำนี่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าไม่มีคนสร้างเนี่ย มันก็จะไม่สร้างนะเพื่อนๆเห็นปะ มันจะไม่ได้สร้างอัตโนมัตินะครับ ต้องมีคนมาสร้างหรือเอ่อหรือสัตว์ที่เราเก็บมาได้เนี่ยสร้างนะครับ มันถึงจะทำการดำเนินการต่อ นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ นี่เต็มไปหมดเลยนะครับของครับ เยอะฮะ ก็เรียกได้ว่ามีอะไรให้ทำอีกมากมายนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถึงจะเปิดใหม่แผนที่ยังไม่เปิดเยอะเนี่ย น่าจะ เล่นกันหลายๆคลิปแน่นอนครับ ยาวๆ เก็บครับปึ๊บ เก็บไปต่อครับ เกมแนวนี้โอ้ตัวนี้ แหมเหมือนก็เป็นการขยายพื้นที่นะตรงนี้ครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นผลึกนะ เอาไว้สร้างลูกนะครับ ลูกบอลนะครับ ในการจับ สัตว์เลี้ยงของเรานะครับผม นี่เก็บไว้ก่อนครับ อันไหนเก็บได้แล้วก็เก็บอันนี้ยังเก็บไม่ได้นะ ต้องใช้เลเวลครับ โอเค เก็บไปเก็บไปครับผมเพลินๆแบบนี้เลยนะครับ เก็บทุกสิ่งอย่างแล้วฮะ เล่นใหม่ๆแบบนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรได้นี่ผมเก็บหมดนี่ ไหนลองกดหน่อยสิอือหือเจ้าสัตว์เจ้าไม่กินตัวนี้ครับ เป็นธาตุลมนะทุกคน ค่อนข้างวิ่งไวนะ เออ เดี๋ยวลองกดน้องเขาดูหน่อยสิอือหือ วิ่งไวจริงๆครับ เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ อ่ะ ไม่ว่ากันครับ ตอนนี้เริ่มต้นใหม่ยังไม่ต้องรีบจับเนาะ เดี๋ยว part ต่อไปนะจะไล่จับให้หมดเลยนะ ตอนนี้ก็ เล่นไปก่อนครับ นี่สมุนไพรต่างๆ อะไรต่างๆครับ เก็บไป นะครับ นี่เงบเงบ อ้าว เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีคนสร้างมันจะไม่สร้างนะ แต่พอเราเข้ามาใกล้โต๊ะทำงานปั๊บเนี่ย นะครับ โต๊ะอุปกรณ์ปั๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มทำเลยนะทันทีครับนี่เห็นปะสัตว์เลี้ยงของเราก็ เนี่ย ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ทำนะ เราต้องทำครับ อ่าได้แล้ว เก็บมาเลย เอาไว้ใช้ครับ มันจะมีค่า damage ต่างๆให้เรานะ นะครับ แล้วตอนนี้ให้ดูในกระเป๋าครับ ให้เอามาใช้ฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็กดใช้ครับ แทนขวานนะ แบบนี้เลย นะครับ มันจะได้เร็วขึ้น เพราะว่าของแต่ละอย่างต้องใช้ของ ที่แตกต่างกันนะครับ ในการฟาร์ม นะครับ อ้าว มีคนมาบุกบ้านทุกคน โอ้โห มีอเมริกินตัวนี้ครับ มาโจมตีเราครับผม นะ นี่ฮะ มีการบุกบ้านด้วยเหรอเนี่ยเกมนี้ เข้าท่านะ เฮ้ย ตัวนี้น่ารักนะครับผม รูปร่างหน้าตาดีเลยแหละ แต่เรายังไม่จับนะทุกคน เรายังไม่มีลูกบอลครับ เนี่ยแบบเนี้ย นะครับ เล่นง่ายนะทุกคน มันไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับผม การโจมตีลูกแรกครับ สังเกตให้ดีนะครับ แต่ละตัวจะมีเลเวลนะครับ กำกับอยู่นะครับ นี่ไง พอตีเสร็จเราก็จะได้คล้ายๆวิญญาณของเจ้าเมคินมาเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ทำลูกบอลนะครับ ทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับ นี่ สวยครับ ประมาณนี้เลยไปต่อฮะนะครับ เก็บข้าวของต่อครับ อืม นี่ครับไฟเบอร์ เก็บไฟเบอร์ เก็บผลไม้ครับผมเอาไว้กินนะ นะครับ ถ้าเราไม่ได้กินนี่ลูกบอลครับ เดินไปเดินมาเก็บลูกบอลได้หนึ่งลูกนะทุกคน เก็บไว้ก่อนครับ นี่ได้ลูกบอลแล้วนะ นะครับ จับก็บางครั้งก็จับติดไม่ บางทีก็จับไม่ติดเหมือนกันนะทุกคนนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะ เฮ้ย ตัวนี้ครับ อ๋อ ที่เขาให้ลูกบอลฟรีเรามาเพราะว่าเขาต้องการให้เรามาจับเจ้าตัวนี้ นี่ครับ ตัวสีดำนะ เฮ้ย อย่างสวยครับ จับได้เลยเหรอเนี่ย จับได้เลยเปล่า เนี่ยครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกเห็นป่ะครับ กระพริบอยู่นะ ว่ามีโอกาสจับได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเราตีให้เขาตายไปเลย มันก็จับไม่ได้นะทุกคน ต้องให้เหลือพลังน้อยๆนะครับ โอกาสที่จะจับก็จะได้ง่ายขึ้น นั่นเองนะ นะครับ ก็อธิบายให้ฟังก่อนนะครับ อ่านได้เลยครับ มีภาษาไทยบอก นี่ฮะ ให้ใช้ลูกบอลปุ๊บเขวี้ยงไปครับ ก็จะเป็นตัวอามิคิน ตัวที่สองของเราแล้วนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย และแน่นอนมีโฆษณาครับผม ก็เดี๋ยวตัดข้ามไปตรงนี้ครับ เขาก็เชิญชวนให้เรานะครับ ถามเราว่าเกมสนุกไหม ให้คะแนนเขาหน่อยนะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาว่างก็สามารถให้คะแนนเขาได้นะครับ กับตัวเกม นี่ฮะ เราสามารถเลือกได้ครับ ว่าจะให้นะครับ อามิคินตัวไหนทำอะไรยังไงนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีคำสั่งเป็นนักรบ มีคำสั่งเป็นคนงาน เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ เทียบค่าพลังดูนะครับ ก็น่าจะเรียงตามสีแล้วทุกคน ของที่เราได้มานะครับ ที่เอามาทีแรกเนี่ย มันเป็นของสีฟ้าไง ส่วนอันนี้เป็นของสีเทาๆนะครับ ก็พลังโจมตีพลังอะไรก็น้อยกว่าเรานะครับ เนี่ยมีเลเวลบอกนะครับ เลเวลหนึ่ง มีชื่อบอกด้วย ผมก็จะไม่ได้เรียกชื่อนะทุกคน เพราะว่าชื่อแต่ละตัวมันก็ยาวเนาะ แล้วก็เรียกยากเลยก็จำผิดจำถูก เรียกเป็นเจ้าแมวดำแล้วกันนะ นะครับ ผมว่ามันสวยดีนะ เจ้าแมวดำครับ ประมาณนี้เลยนะครับ น่าสนใจนะ เกมนี้ผมถือว่าน่าสนใจนี่ครับ พอเลเวลเพิ่มปุ๊บ เราก็สามารถ craft ของเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตียงของอเมคินครับ เอาไว้ให้เจ้าอเมคินที่เฝ้าบ้านเราหรือว่าช่วยเราทำงานเนี่ย นอน อันนี้กล่องเก็บของเนาะ แหม และอันนี้ก็กระเป๋าครับ จะช่วยทำให้ช่องเก็บของเราเพิ่มขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไล่คราฟไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความบันเทิงครับผม เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจนะครับ แบบนี้ดีครับ ภาพอาจจะเป็นเหมือนการ์ตูนนะครับ ก็เหมาะสมครับ นะ เฮ้ย ยังไง แหม เดี๋ยวก็หมั่นไส้ เดี๋ยวก็ตีเขาให้นะครับ เจ้าไม่กินตัวนี้นะครับ ธาตุลมนะครับ อยู่ที่บ้านเราเยอะเลยนะ นะครับ แผนที่ต่างๆ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่แตกต่างกันไปนะครับ นะครับ จะไม่เหมือนกัน อืม เราจะทำอะไรกันดีต่อครับ เดี๋ยวดูสักหน่อยครับ เอ่อ สร้างเตียงอเมคินนะครับ อุปกรณ์ครบแล้วนะครับ แต่ว่ากระเป๋ายังไม่ครบนะครับ อันนี้ก็สร้างได้แค่ขวานอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ต้องอัปเกรดก่อนนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์นะครับ จากโต๊ะทำงานจากส่วนอื่นนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม ตามนี้เลย เนี่ยครับ อัปเกรดนี่ก็ต้องใช้ของเพิ่มขึ้นนะ เฮ้ย มีปืนด้วยเหรอเนี่ย นะครับ มีปืนมีอะไรด้วยนะ นะครับ เราเก็บของมาแล้วจะใส่ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ายังครับ ยังไม่ใส่ครับ นี่ จะสร้างตัวนี้ครับ อืม จะสร้างไว้ตรงนี้ดีไหม หรือจะสร้างแถบล่างดีครับ ที่ก็ค่อนข้างกว้างใหญ่นะ มีที่ให้เยอะเลยนะครับ นี่ครับ อืม เรามาสร้างไว้แถบนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็น่าจะนะครับ สร้างเอาไว้อีกแถบหนึ่งนะ เอาไว้แบบเป็นสัดส่วนนะครับ ว่าเป็นตรงนี้เป็นที่อยู่ของสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะดีกว่า อืม ยังไงดีนะครับ ดูอีกทีที่ครับ เป็นที่นี่แม่มันก็กว้างดีนะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เวลาวางนะครับ พื้นที่มันวางตรงช่องเล็กๆไม่ได้นะ มันเหมือนกับว่าแต่ละอันมันจะมีบล็อกบอกนะครับ ว่ากี่บล็อกกี่บล็อกอะไรเงี้ย กำกับอยู่นะครับ วางซ้อนกันใกล้ๆกันมากไม่ได้ครับ เนี่ย อย่างตัวเนี้ย เนี่ย มันอยู่ตรงจุดสีขาวตลอดเลยนะ นี่ครับ สร้างขึ้นมาก่อนเลยครับ สักหนึ่งอันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจับสัตว์มาได้เรามีสองตัวไง เดี๋ยวต้องมีเอาไว้ที่บ้านสักหนึ่งตัวนะครับ อืม ช่วยกันทำช่วยกันทำนะครับ ช่วยกันทำ เอาเราไม่ได้ปล่อยเพื่อนออกมาครับ เราก็ต้องทำเองนะครับ นะ จังหวะแรกๆนี่บางทีผมก็เผลอนะครับ ไม่ได้เอาตัวสัตว์เลี้ยงออกมาช่วยอะไรมาช่วย มันก็เลยต้องทำเองแบบนี้นะฮะ นะครับ เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วก็กดนะครับ ตรงรูปมือครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ได้มาหนึ่งเตียงแล้ว เดี๋ยวเราก็ปล่อยออกมาดูสินะครับ เอ่อ เกมนี้นะครับ มีระบบการหิวอาหารด้วยนะทุกคนนะครับ มีระบบหิวอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปจะมีระบบอื่นเข้ามารวมหรือเปล่านะ ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะครับ นี่ แบบนี้เลย เอ๊ะ กล่องเก็บของไหมอ่ะ อ๋อ ตัวนี้ก็เป็นตัว เอ่อ เขาเรียกว่าตัวอามิคินนะครับ เอาไว้คอย เขาเรียกว่า เอาไว้คอยจัดการตัวสัตว์เลี้ยงของเราครับ ว่าจะให้ตัวไหนทำอะไรยังไง แต่จริงๆอ่ะ เราเปิดได้เลยนะครับ ในแถบล่างเนี่ย เราก็สามารถเปิดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาที่เครื่องนี้ก็ได้ครับ แต่เราก็ต้องทำไว้หน่อย ในเมื่อมีให้คราฟแล้วเราก็ต้องคราฟครับผม นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ครบนะครับ คราฟให้ครบไปเลย แบบนี้ครับ แม่ ดีจริงๆนี่ฮะเรียบร้อย นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียว นี่ครับแล้วก็จะมีช่องเห็นไหมครับพอเรามีเตียงนอนปุ๊บแล้วก็จะมีช่องนะครับให้สำหรับใส่ เพื่อจะกำหนดให้เขานั้นนี่ครับผมจะเอาเจ้าแมวเหมียวเนี่ย นะครับเป็นช่างเอาไว้ที่บ้านนะความสามารถก็มี เอ่อคล้ายๆรูปทั่งอะนะครับน่าจะเป็นการสร้างอุปกรณ์แล้วก็การขุดนะครับทุกคน นะครับนี่เลเวลเพิ่มแล้ว นะครับ สวยครับ อย่างที่บอกฮะเป็นเกมที่เล่นง่ายสไตล์น่ารักนะครับอันนี้จริงๆแล้วผมเล่นนานมากนะ นะครับแต่ว่าเอามาตัดให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะฮะ ถ้าเกิดไม่ตัดนี่ยาวเหยียดครับผม เพราะตอนแรกๆเล่นนี่บอกได้เลยว่า สำรวจทุกเม็ดนะฮะ ผมเล่นเกม Survival นี่สำรวจทุกเม็ดนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะมันจะหมุนได้ครับ เราก็จะวางแนวไหนยังไงก็ ปรับได้เราตามที่เราต้องการเลยนะครับนี่ นะครับต้องการแนวไหนแนว ตั้งแนวนอนให้ดูสวยงามยังไงได้หมดนะครับแม่ตัวนี้กินพื้นที่สี่ช่องเลย มันก็เยอะนะเนี่ย นะครับเปลืองเหมือนกัน นะครับ แต่ต่อไปผมคิดว่าน่าจะขยายอาณาเขตได้แหละดูแล้ว นะครับอ่าแนวนี้แล้วกันเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูแล้วว่าโอ้โหนานจังเลยนะครับ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับอย่างที่บอก ผมเองจะเป็นคนค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะครับจะพยายามเก็บทุกอย่างแล้วก็ค่อยๆไปครับ นะ เกมนี้ลักษณะการต่อสู้จะน้อยหน่อยนะครับนอกจากว่าถ้าเราไม่ไปฟาร์มตัวไม่กินจริงๆนะครับไม่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้สู้นะครับ แบบนี้ครับ อืม quest ต่อไปครับเนี่ยทำไปเรื่อยๆครับ ทำตาม quest quest ไปเลยนะด้านซ้ายมือนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป ยังไงครับผมเอ้ยไล่กวดอีกสักทีดิ ตีได้ไหมอ่ะ นะครับวิ่งล่อหน้าล่อตาครับผม ตีอืมตีไม่ทันครับ ฟึบโดนแล้วครับเนี่ยจังหวะนี้ก็ได้สู้กันแล้วเนี่ย การต่อสู้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เอฟเฟกต์อะไรต่ออะไรก็เหมือนกับว่ายังทำแบบธรรมดานะครับสำหรับความรู้สึกของผมก็คือยังธรรมดาออกแนวน่ารักน่ารักนะครับไม่ได้โหดเหี้ยมอะไร ตีไม่กี่ทีตายเลยเนี่ย นะครับ อืมอย่างที่บอกครับผมจะยังไม่เก็บนะเพราะว่ายังไม่มีลูกบอล นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะหาลูกบอลไม่ได้เราผลิตเองได้นะทุกคน นะครับทำตาม quest ไปกล่องเก็บของนะผมว่าเราต้องสร้างแล้วล่ะ นะครับเราต้องสร้างกล่องเก็บของสักหน่อยดีกว่า นะครับ เพราะของตอนแรกนั้นกระเป๋ามันจะน้อยมากนะครับ ปึ๊บเราจะได้ดูด้วยว่ามันเก็บได้กี่ช่องนะครับ เอาทรัพยากรขาดทุกคน ต้องไปหาใหม่ครับ เอ้ยในจังหวะที่หาใหม่แล้วก็มาตีเจ้าโปเกมอนเอ้ยไม่ใช่สิโทษทีฮะโปเกมอนอีกแล้วเรามาตีสัตว์เลี้ยงต่อดีกว่านะครับถือว่าเป็นการฟาร์มไปในตัวเนี่ยฮะมันมันไม่รุนแรงนะครับเห็นปะเขาตีเรานี่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ ธรรมดามากเลยนะครับอุ้ยแต่อันนี้จังหวะนี้จะตายโอ้โห skill ครับผมเฮ้ย skill นี่สงสัยจะเป็นท่าไม้ตายของมันหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันกำลังจะตายแล้วนะครับผมก็ไม่อยากจะตีมันเท่าไหร่นะก็ลองวิ่งหนีวิ่งอะไรไปครับมันก็กวดจริงๆครับนี่ฮะเรียบร้อยนะครับเวลาไม่น่าเชื่อนะว่าตัวนี้นี่มันกวดสุด map จริงๆนะนะครับอ่ะของครบแล้วครับทุกคนกล่องเก็บของนะครับผมก็ตัดช่วงฟาร์มช่วงอะไรออกไปนะไม่งั้นมันจะยาวเกินนะครับมาสร้างกันเลยครับกล่องเก็บของปึ๊บเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะเออช่องเดียวค่อยยังชั่วหน่อยนะนะครับเนี่ยมันก็สร้างไปได้ครับเหมือนเดิมครับนี่วิ่งมาแล้วเจ้าแมวเหมียววิ่งมาช่วยสร้างนะครับนะถ้าเราอยากให้เสร็จเร็วๆแล้วก็มาช่วยเขาสร้างนะครับสองคนช่วยกันแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยเร็วเข้าเจ้าเหมียวทำงานทำงานนะครับเดี๋ยว part ต่อไปนะครับจะเก็บเพื่อนมาช่วยอยู่นะครับหลายๆตัวเนาะนี่เรียบร้อยได้กล่องเก็บของแล้วเดี๋ยวดูหน่อยสิโอ้โหกล่องเก็บของนะครับมีแค่หนึ่งสองสามมีแค่ห้าช่องนะครับนะครับถ้าอยากจะมีเยอะต้องอัปเกรดนะครับต้องอัปเกรดครับผมมันถึงจะได้นะแม่นะครับเกมนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะรู้สึกว่าจะออกแนวขายของพอสมควรแหละถ้าพัฒนาเต็มที่นี่สงสัยจะขายกันน่าดูเหมือนกันนะนะครับแต่ไม่เป็นไรโอ้โหแล้วของที่ใช้นี่ก็เรียกได้ว่าของหายากเหมือนกันนะนะครับของหายากเหมือนกันเฮ้ยเราสร้างได้สองใบนะเนี่ยนะครับเราจะสร้างเตียงได้อีกเตียงหนึ่งก็ได้นะเนี่ยจังหวะเนี้ยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ไอ้ทรัพยากรเราครบนะมันเป็นทรัพยากรที่หาง่ายไงเริ่มต้นนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอากล่องเดียวไปก่อนนะครับอืมนี่ครับเจ้าแมวเหมียวเป็นคนทำงานนะครับอืมแต่ละตัวก็อย่างที่บอกฮะมันทำได้หลายแบบนะครับหลายเขาเรียกว่าหลายหน้าที่นะครับเท่าที่ดูเกมนี้รู้สึกว่าตัวหนึ่งจะทำได้สองหน้าที่อ่ากระเป๋าครับผมนะเราจะคราฟกระเป๋าเพื่อที่จะให้มีช่องเพิ่มขึ้นนะครับแต่รู้สึกว่าทรัพยากรจะขาดเดี๋ยวเราไปหาทรัพยากรเพิ่มก่อนนี่ครับแบบนี้เลยเก็บไปเรื่อยครับขาดอะไรเราก็เก็บนะรู้สึกว่าจะขาดไฟเบอร์นะครับเราก็เก็บไฟเบอร์ไปนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเริ่มต้นนี่มีเยอะเฮ้ยนี่ตัวนี้น่ารักครับลิ้นแดงเลยนะเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวเมื่อกี้ครับน่ารักนะแต่เอาไว้ก่อนครับนะ part นี้จะเป็น part เริ่มต้นนะก็จะยังไม่ทำอะไรมากเดี๋ยว part ต่อไปแล้วครับผมรับรองเลยว่าจับกันนัวแน่นอนฮะนะครับจับกันแบบเพลินๆนะอย่างที่บอกฮะเดี๋ยวเราจะสะสมนะครับแล้วก็เก็บไปให้หมดเลยนะครับ เจ้าสัตว์แปลกๆมา ครบแล้วครับผมนี่ craft ได้แล้วนะครับ ปั๊บ นี่ครับมันจะเพิ่มช่องให้เราอีกห้าช่องครับผม craft เลยครับ จะได้สะดวกฮะเวลาเดินทางออกไปข้างนอกเนี่ย เก็บของจะได้ไม่ต้องวิ่งวนกลับมาเก็บที่กล่อง อะไรแบบนี้โอ้โหเจ้าแมวเหมียวนี่กว่าจะวิ่งมาช่วย craft นี่วิ่งช้านะเราอะนะครับ วิ่งช้านะไปอู้ที่ไหนมาครับมันเดินสำรวจทั่วแผนที่เลยนะเออพูดถึงอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีประเภทต่อสู้เอาไว้กันบ้านหรือเปล่านี่ครับนี่คือลูกบอลนะครับที่ใช้ในการจับนะครับสัตว์เลี้ยงของเรา นะครับถ้าจะสร้างตัวนี้ก็ต้องมีเครื่องสร้างครับ นะต้องมีเครื่องสร้างลูกบอลนะครับก็น่าจะเป็นอันข้างๆนี่แหละ นะครับน่าจะเป็นอันข้างๆนะ อืมได้แล้วกระเป๋า นะครับ เรียบร้อยเก็บไปแล้วครับผม นี่ level up นะครับ สวยครับมาดูกันต่อ เราจะสร้างนี่อะไรดีเอ่ย นะครับเอออยากได้ลูกบอลแล้วอะเอาไว้จับสัตว์ในครั้งต่อไปนะครับ มันก็ต้องใช้ นี่นะครับ quest ให้เราสร้างเลยนะ เออ quest มันบอกให้เราสร้างเลยนะครับ เนี่ยแบบนี้เลย นี่ไงข้างๆกันนี่เองครับ ขาดทรัพยากรครับผมก็เป็นโลหะเนาะแล้วก็ขาดไฟเบอร์ นะครับ สองตัวนี้นะครับผม โอเคฮะ นะครับ ปึ๊บ อ่ะเก็บของก่อนครับรู้สึกว่าของเราจะ เต็มตัวนะทุกคน ขาดโลหะครับแล้วก็ไฟเบอร์นะครับ ปึ๊บไฟเบอร์หรือก้อนหินวะจำไม่ได้เมื่อกี้แต่ไม่เป็นไรเก็บของก่อนครับแล้วค่อยว่ากัน นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แม่ วิ่งไปวิ่งมาครับเนี่ยป่ะเฮ้ยมีกระเป๋าแล้วมันก็สะพายกระเป๋าด้วยนะเออนึกว่าจะทำไว้ไว้ในตัวนะครับ ขวานเราสร้างเพิ่มไม่ได้นะตัวนี้ นะครับ อืม แหมนะครับอุปกรณ์ยังไอ้ทรัพยากรยังไม่ครบนะทุกคน เรายังสร้างเพิ่มไม่ได้นะ อืม เอายังไงดีไป นะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้าเล่นจริงๆเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับอันนี้ผมตัดมานะครับ กว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ต้องพิจารณากันค่อนข้างนานนิดนึงสำหรับผมนะครับ เก็บเบอร์รี่ก่อนนะครับ ไปเจอเศษไม้เศษแล้วก็เก็บครับกระเป๋าเราโล่งแล้วนี่นะครับ เก็บครับอันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ นะครับตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยยังไม่รู้นะครับก็เลยยังไม่เก็บนะครับที่แท้มันเป็นสมุนไพรครับเอาไว้รักษาเอาไว้ฮิวเลือดเรานะครับ เฮ้ยว่าไงเจ้าตัวน้อย ตีกันอีกไหมอะนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับ part นี้ก็น่าจะจบเป็นแค่นี้ครับนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ part ที่สองครับก็จะมา craft นะครับตัวสร้างลูกบอลกันแล้วก็จับสัตว์กันแบบยาวๆให้เพื่อนได้รับชมกันเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ